มาพบกับ tao_nabscore นะครับ วันนี้ก็มีฟุตบอลที่น่าสนใจอีกหนึ่งคู่เป็นฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ เกมสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มระหว่างตุรกีพบกับทางด้านของเช็กเวลาตีสองผลงานการเจอกันของทั้งสองทีมในสามเกมหลังสุดเป็นทางด้านของตุรกีที่เอาชนะมาได้ทั้งสามเกม และวันนี้ทางด้านของเช็กจะต้องมาลุ้นว่าจะสามารถใช้กองหน้าตัวเก่งที่มีอาการบาดเจ็บในนัดที่แล้วได้หรือไม่นะครับผม ส่วนทางด้านของตุรกีก็จะนำทัพมาโดยอาดากูแลและเซกี้เซลิก ซึ่งวันนี้ทั้งสองคู่วันนี้ทั้งสองทีมมีโอกาสลุ้นที่จะเข้ารอบในรอบต่อไป แต่เป็นทางด้านของตุรกีที่มีโอกาสลุ้นมากกว่าเพราะว่าตุนไว้ถึงสามแต้มแล้วนะครับ และวันนี้ทางด้านของตุรกี ขอแค่เสมอก็เข้ารอบแล้วนะครับ ส่วนทางด้านของเช็ก ต้องเอาชนะให้ได้เท่านั้นถึงจะมีโอกาสเข้ารอบ เพราะตอนนี้เขามีเพียงแค่หนึ่งแต้ม ซึ่งในผลงานในสองเกมหลังสุดของทางด้านเช็กก็ต้องบอกได้เลยว่า เป็นการพ่ายแพ้ให้กับทางด้านของโปรตุเกสและก็เสมอกับทางด้านของจอร์เจียมาทำให้มีแค่เพียงแค่แต้มเดียว ส่วนทางด้านของตุรกี ก็ต้องบอกได้เลยว่า เป็นการเอาชนะทางด้านของจอร์เจียมาได้ด้วยสกอร์ สามหนึ่ง และถึงแม้ในเกมล่าสุดจะพ่ายให้กับโปรตุเกสมาแต่ก็ต้องบอกได้เลยว่าทางด้านของตุรกีทำผลงานไว้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เพราะว่าเป็นการเล่นเกมรับและมีการสวนกลับที่เฉียบคมนะครับผม วันนี้ผมมองว่าทางด้านของตุรกีมีโอกาสชนะทางด้านของเช็กเป็นอย่างแน่นอน วันนี้ผมให้เชียร์ไปทางด้านของตุรกีครับผม